ที่เราพูดถึงว่าเนาะสิบดวงนะทวีปัญจาวิญญาณกิจสิคือจิตส,สิบดวงนี้นะมีหน้าที่ต่างกันนะคะจกักขูวิญญาณกิจสองทำหน้าที่ทัศนกิจทัศนะแปลว่าเห็น,น,นโสตวิญญาณกิจสองทำหน้าที่สวนะแปลว่าได้ยิน,นใช่ไหมคานะวิญญาณกิจสอง ทำ <t om pa> หน้าที่คายนะแปลว่ารู้กลิ่นนะชิวหาวิญญาณติทสองทำหน้าที่สายนะสายนะแปลว่า <t om pa> รู้รสรู้รสนะกายาพิญาณติทสองทำหน้าที่หุสนะห <t om pa> ุสนะแปลว่ารับสัมผัสนะะสัมผัสนะทีนี้จะสัมผัสอะไร สัมผัสถูกต้องกับอะไรก็ต้องไปดูกันอีกทีว่าอารมณ์นี้ทั้งหมด6ใช่ไหมคะรูปารสัทธาคันธารสาโรถภาธรรมารมณ์สัทธ,ธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โภทภาธรรมารมณ์นี่นะอยู่ข้างหน้านี่นะรูปารมณ์ก็คือสีต่างๆจากภูมิยนาณจิตสองทำหน้าที่รู้รูปารมณ์ก็คือรู้สีต่างๆ นะทำหน้าที่นะนรู้สีต่างๆหน้าที่ของเขาที่ทํทำเรียกว่าทัศนะใช่ไหมหหาทัศน,นะนะจากครูยานติทสองทำหน้าที่รู้รูปารมณ์ที่เรียกว่ารู้สีต่างๆางนะคือทําหน้าที่ทัศน,น,นะนะโสตามยานติทสอง,ง,ง,ท,สองทำหน้าที่รู้สัทธารมรู้เสียงต่างๆเรียกว่าสวระใช่ไหมสวรรคานะวิญญาณจิตสอง คานณวิญญาณจิตสองทำหน้าที่รู้กลิน่นกลิ่นต่างๆนะค <ông> นระา,ารมนะรู้คันธารมคือรู้กลิ่นต่างๆคือทำหน้าที่คายะนะนะชิวหาว <give it. S 1> ิญญาณจิตสองชิวหาวิญญาณจิตสองจิตสองดวงนะชิวหาวิญญาณจิตสองนะทำหน้าที่รู้รักษารมก็คือรู้รสต่างๆ นะทำหน้าที่หน้าที่ของเขาที่เป็นภาษาธรรมาก,ก็คือสายะนะนะใช่ไหมสายะนะนะกา,ยารย่อมยังที่สองนะทำหน้าที่รูนะ้รู้ถูกต้องสัมผัสนะสัมผัสอะไรโพธพารมโพธพารมก็คือสัมผัสในเย็นร้อนอ่อ,อน,ออนแข็งหย่นอนตึงตน,นะ หน้าที่ของเขาที่ชื่อว่าอะไรนะผูกสน,นะนะคะ้าัยนะคะผูกสน,นะเนาะเป็นคู่คู่นะคะอ่าแล้วในส่วนของเนี่ยทวีสิบได้แล้วนะคนะทวีสิบทวีปัญจวิญยาณจิตสิบจิตสิบดวงทําหน้าที่ห้าอย่างทําหน้าที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้ถูกต้องสัมผัสเนา,านะ อเน้นตัวนี้เดี๋ยวมันจะเกี่ยวกับเรื่องของวิถีจิตเข้ามานะคะ,ะคสัมปติชนะจิตสองสัมปติชนะจิตสองอย่นี่ใช่ไหมคะเนี่ยสัมปติชนะจิตสองเขียนมานี่เป็นสัมใช่ไหม,<า>มทำหน้าที่สัมปติชนะกิจ<า>อย่าลืมนะจิตกับกิตนะคะจิตรู้อารมณ์ทำหน้าที่รับอารมณ์รู้แบบรับอารมณ์ สัมปติชนะแปลว่ารับรับปัญจารมณหรือรับอารมณ์นะคะรับอารมณ์อะไรแล้วแต่เนี่ยนี่คืออารมณ์นะคะอารมณ์หกนี่นะรับอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับวิถีจิตจะต้องไปรับในดูใลวิถีจิตนะต่อไปสันติระนาจิตสามดูให้ดีนะสันติระนาจิตสาม ที่เป็นสีน้ำเงินที่เป็นอุเบกขา,าสันตีระนาจิตสองดวงใช่ไหมคะอุสันสองนี่นะอุสันสองอุเบกขาสันตีระนาจิตสองทำหน้าที่เท่ากัน5อย่าง<ไ>ป,ปฏิสนธิ <ไป S 1> พวังจุตีตถา,าสันตีนี่นะทำหน้าที่เหมือนกันนะปฏิสนธิ <ไป S 1> พวังจูตีตถา สันติทำหน้าที่ห้าอย่างนะคะอุ2 2> สันสองทำหน้าที่ห้าอย่างเท่ากันจำให้ดีนะคะอุสันสองทำหน้าที่ห้าอย่างเท่ากันก็คือคณะใดทำหน้าที่ปฏิสนธินะคณะใดทำหน้าที่ผังแล้วแต่นะคะทำหน้าที่จุติอย่างเงี้ยนะทำหน้าที่ อันนี้ปฏิสนิสืบต่อนะระวังรักษาภพสแสดงกิตสองดวงนี้ทำหน้าที่สืบต่อก็ด้วยนะคะทำหน้าที่รักษาภพด้วยนะทำหน้าที่เคลื่อนย้ายจากภพด้วยนะทำหน้าที่สเสพอารมณ์รับอารมณ์ต่อจากชวนะก,ก็ได้นะตะานะรับอารมณ์ต่อจากชวนะก,ก็ได้นะแล้วแต่ว่าเขาจะไปทํางานตอนไหน ทำหน้าที่ไต่สวนอารมณ์ก็ได้เข้าใจนะคะจำให้ดีอุสันสองนี่เดี๋ยวจะมีบทบาทในวิถีจิตมากนะอู่สันสองนี่นะเดี๋ยวเขาจะมีบทบาทในวิถีจิตเพราะนั้นอุสันสองอุเบขาสันตีระนิดทสองทำหน้าที่เท่ากันห้ายาคือปฏิสนธิเขวังจุตีตถาสันตีนะคะ สมสันหนึ่งสมมนัสสันตีรณจิตรหนึ่ง <po> ทำหน้าที่ตัถากับสันตีเขาทำสองอย่างนะสมมนัสทำหน้าที่สองอย่างดวงเดียวทำหน้าที่สองอย่างอันนี้ดวงเดียวทำหน้าที่ห้าอย่างดวงเดียวทำหน้าที่ห้าอย่างนะคะนี่ก็ดวงเดียวเหมือนกันแต่ทำหน้าที่สองอย่างเข้าใจนะคะจิตเรานี้มีหน้าที่หมดเลย แต่ใครจะทําหน้าที่มากหน้าที่น้อยก็ต้องเข้าไปดูในวิถีจิตว่าเขาทําไมทําหน้าที่เยอะจังน้อยจังอะไรอย่างเงี้ยนะทําหน้าที่ในรับหน้าที่เยอะจังออย่างเงี้ยนะ,ะปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งหนึ่งดวงนี้ทําหน้าที่อย่างเดียวคืออาวัชนะอาวัชนะแปลว่า พิจารณาอารมณ์ที่มาปรากฏใหม่พิจารณาอารมณ์ที่มาปรากฏใหม่จำชื่อจิตให้ดีตัวเนี้ยจะจำสับสนกันบ่อยปัญจทวาราวัชนาจิตดวงเดียวใช่ไหมคะทำหน้าที่อย่างเดียวคืออาวัชนะจำไว้ให้ดีนะคะตัวออานะออ,อาสระอานี่นะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะใช้สัญลักษณ์เป็นปอปลาปัญจนะปัญจทวาราวัชนะเนียเดี๋ยวจะใช้สัญลักษณ์เป็นปอปลานี่นะปัญจทวาราวัชนะนะมีดวงเดียวนะมีดวงเดียวนะฮะนะมะโนทวารามโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งมโนทวาราวัชนะจิตจิตหนึ่งดวงทำหน้าที่สองอย่าง ทำหน้าที่อาวัชนะกับโวดทัพนะกดูนะดูให้ดีนะฮะพิจรารณากับตัดสินพิจารณากับตัดสินในขณะที่พิจารณานั้นไปพิจารณานในมโนถวารในขณะที่ตัดสินโวดทัพนะโวดทัพนโนะโโตดงนี้นะโอดหรือบุกเนี่ยนะในขณะที่ตัดสินอารมณ์ ไปตัดสินในปัญจทวารเพราะฉะนั้นอานี่ไปพิจารณาในมโนทวารก็คือทางใจพิจารณาวิถีทางใจอันน so ี hmm. ้โวือบูนะโบเดุเนี่ยนะวดเนี่ยนะตัดสินตัดสินอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย นะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายอันนี้ใช้วูนะคะเออเนาะต่อไปนะคะหาสีตุกป,ปา,าจิตหนึ่งดูหาสีไม่มีอะไรเขียนในนี้เลยใช่ไหมคะ<ว>หาสีไม่เขียนเพราะว่าหาสีเป็นชาวนาวนะจิตที่เป็นชาวนะเนี่ยจะไม่เขียนอะไรเข้าไว้ให้รู้ว่าอ๋อเขาเป็นชาวนะ นะคะหัสิตุกเนี่ยทำหน้าที่เสกอารมณ์เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าเห็นรูมารมรูมารมณ์นั้นว่าโดยบัญญัติคือเปรตอย่างนี้นะ,ะพระพุทธเจ้าเห็นเปรตทรงเย้มนะหัสิตุกปปะนะหัปปะสิตุกนี่มันเป็นจิตของพร,รปปะอรหันต์แต่หัสิเนี่ยมีหลายอย่างนะ อันนี้ไม่ได้เอาเดี๋ยวไว้หาข้อมูลที่หามาแล้วนะคะแต่ไม่ได้เอามาให้หาสีตุกเนี่ยหาสีเนี่ยหาสีก็คือแย้มยิ้มแย้มเป็นของพระอรหันต์ก็มีเป็นของพระรอร,ะริยบุคคลอื่นก็มีแต่ว่าใช้ชื่อต่างกันนะคะใช้ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะะแต่หาสีอมิทุกมีเหมือนกันนะดังในขณะตอนนี้นี่พูดถึงถ้าย,ยกตัวอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รูปอารมณ์นี้สมมุตินะเศพใช่ไหมหัสิแปลว่าเสพใช่ไหมหาสิทาหน้าที่เสพอารมณ์นะคะนี่นะดวงนี้นะทําหน้าที่เสพอารมณ์นะคะเขาผูพุทธเจ้าทรงเห็นเปรตเปรตเป็นรูปอารมณ์ใช่ไหมคะว่าโดยว่าโดยเปรตคือบัญญัติใช่ไหมบัญญัติออกมาว่าเป็นเปรตแต่ว่าเปรตนั้นว่าโดยสภาพทมเป็นรูปารううมณ์เป็นสีต่างๆ พระพุทธเจ้าทรงเห็นอย่างนี้ระพุทธเจ้าก็ทรงแย้มออกมาแย้มออกมาเพราะว่ามีเปรตเป็นอารมณ์เสพอารมณ์เรียบร้อยแล้วเสพรูปอารมณ์ทรงแย้มออกมาเรื่องหน้าที่พระองค์รู้คุณภายในครั้งแรกเห็นเนี่ยเห็นด้วยเวบบขาก่อนการเห็นการเห็นเวทนาเป็นเวขานะคะ การเห็นเวทนาเป็นเวขาแต่พอทรงแย้มออกมาเป็นสมมานัใช่ไหมสเพราะว่าก่อนหน้านั้นเห็นเห็นรูปารณ์ยังเป็นเวษขาอยู่หลังจากเห็นแล้วเนี่ยเอาทรงพิจารณาถึงคุณภายในของพระองค์ว่าจะไม่ได้เกิดเป็นแบบนี้อีกแล้วเลยท่านเห็นคุณภายในของพระองค์เลยแย้มออกมาอันนี้เป็นหาสิตุก ม,มีการเสพอารมณ์แล้วก็แยมทาพิจารณาเหมือนเราพิจารณาอะไรสักอย่างหนึ่งในส่วนของบุญกุศลแล้วเรารู้สึกปลื้มมาน,นะ <c oughs> ยิ้มออกมาคนเดียวได้นะ <c oughs> <c oughs> อย่างเงี้ยนนะเอออันนี้่ะสิอันนี้ยกตัวอ,อย่างนะคะต่อไปมหาภุศล <c oughs> นะมหาภุศลมหาวิปากมหาปิยามหามหามหาสามมหานะ,ะ <c oughs> สามมหา มหากุศลทําหน้าที่เสษอารมณ์ทําหน้าที่ชวนะนะเสพอารมณ์มหาวิปามหาวิปากจิตแปลทำหน้าที่สี่อย่างคือปฏิสนธิเทวันยุติตัฏกาสี่อย่างนะคะทำหน้าที่สืบต่อพบใหม่ใช่ไหมรักษาพบ,พบ เคลื่อนย้ายจากภพ<อ>แล้วก็รับอารมณ์ต่อจากชาวนาัทใช่ไหมคะมหาอิบาท์ทำหน้าที่สี่มหากริยาทําหน้าที่อย่างเดียวเหมือนกันคือชาวนะทจำให้ดีนะคะเดี๋ยวจะต,ต้องไปดูที่กามชะอย่างเงี้นะอับชะอย่างเงี้นะกามชะอับชะ จะได้รู้กันแล้วค่ะเนี้ยการใช้กอาใช้มีอะไรมากไหมขอบคุณนะต่อไปนะรูปวิบากรูปกุศลห้ารูปวิบากห้ารูปกิริยาห้ารูปปาวัจระกุศลจิตห้ารูปปาวัจระวิบากจิตห้ารูปปาวัจระกิริยาจห้าดูกุกับกิผูกินะผูกนี่นะผูกห้านี้กิห้านี้นะคะทำหน้าที่ชัก โชวนะโชวนะเสพอารมณ์นะนะการทำชาแนะเสพอารมณ์นะเดี๋ยวเะเสษแบบไหนไ้ว่ากันนะต้องไปเรื่องของอารมณ์นึอันนี้มารูปวิบากมีไหมรูปวิบากหค่ทำหน้าที่สืบต่อพบใหม่รักษาพบเคลื่อนย้ายจากพบหมทำหน้าที่สามอย่างนะฮะสังเกตให้ดี เป็นวิบากเนี่ยนะจิตที่เป็นวิบากที่ทําหน้าที่ปากพระจุนะนะปากพระจุนะตั้งแต่วิบากมีแล้วเห็นะมนี่พวกนี้เป็นวิบากใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเป็นผลใช่ไหมข้างบนเป็นผลของอาุศนใช่ไหมอันนี้เป็นผลของกุศนเป็นวิบากนะอูสันสองเป็นวิบากนะคะสมสันหนึ่งเป็นวิบากนะคะวิบากจิตนะ แล้วก็มาวิมอวิ8เป็นวิบากนะรูปวิ5เป็นวิบากนะคะมีปอปลาหมดเลยอะ่ะดูไว้นี่นะมีปอปลาน,นะหปอสำเพามีจุนะมีตะ,ะ,ะ,ะด้วยนะด้างล่างที่มีตะนะคะเพราะว่าขึ้นเป็นพรมแล้วตะทาม่มีแล้วนะเป็นพรมแล้วตะทาม่มีแล้ว ปรามีแต่ในกามะูมะิกามมจิตอยกามจิตมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะตั้งแต่อกุศนล,ลงมาถึงมหากริยานะเป็นกามมจิตกามจิตลงมาที่เป็นฌานนะจิตถ้าเป็นฌานบัาเนี่ยถ้าบุคคลนั้นเนี่ยฌานไม่เสื่อมขึ้นไปเกิดในปฐมฌานภูมิอย่างนี้นะขึ้นไปเกิดก็มีจิตเอล่านี้เป็นจิตประจาตัวประจํภพ นะปฏิสนธิี่ไปเกิดในปฐมฌานภูมิใช่ไหมจะทำหน้าที่นี้เออรักษาภพ,พจะตายก็ต้องจุติต <c oughs> จากภพนะเนเกิดนจาบภพนั้นจิตเหล่านี้เป็นวิบากจิตนะเป็นวิบากจิตว่าโดยบุคคลก็เป็นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่ส,สี่คนที่ห้าอย่างเงี้ยเนาะว่าโดยบุคคลนะแต่นี่ว่าโดยสภาพธรรมนะคะ ต่อไปอารรูปกุศลอารมปกุศลสี่อารูปวิบากสี่อารมุปกิริยาสี่ชวันะมีกุศลกับกิริยานะฮะชาววันนี้ใ่เสพอารมณ์นั้นส่วนวิบากนี่ทำหน้าที่ปฏิสนธิรวงจุติทำได้สามอย่างนะจัจะไม่มีตัวตัวตัวหนึ่งที่เป็นตถา เนะเดี๋ยวนะคะดูนะคะว่าทำหน้าที่3อย่าง <Yeah. S 1> ฟังอีกรอบนึงนะคะคบแบ่งเครื่งของจิตนะตั้งแต่อกุศลลงมาถึงมหากิริยามีตทาใช่ไหมฮะว่าโดยจิตมีตถานะเป็นการมจิตเกิดอยู่ในการมภกุลมส่วนมากจึงมีตถานะแต่ถ้าพอลงมาอย่างนี้นะ ได้ฌานเป็นพรหมนะเป็นพรหมเป็นพรหมนี่ขึ้นไปอยู่บนปฐมฌานภูมิสามพุติิฌานภูมิสามก็ว่าไปไม่มีตถาแล้วตถาเป็นเชื้อชาติกามตถาเป็นเชื้อชาติกามเกิดอยู่ในกามาภูมิเป็นส่วนมากนะน,นะคะต่อไปโลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบ หรือสี่สิทำหน้าที่อย่างเดียวเองเสพชาวนะเสพอารมณ์เสพด้วยความเป็นนิพพานเสพนะเรียกว่าตอนนั้นมีอารมณ์เป็นนิพพานอย่างเดียวเลยเนนะก็เป็นท่าเรียบบุคคลนี่นะเออเสพอารมณ์มีความเป็นนิพพานวนนี้เป็นนิพพานลมหมดใช่ไหมมีมีนิพพานเป็นอารมณ์ โลกระจิตแหรือ40มีนิพานเป็นอารมณ์นะคะอ่ะอันนี้พอจะเห็นภาพเนาะเห็นภาพแล้วอนะเป็นการทบและทวนอะเป็นการทบและทวนนะฮะอ <c oughs> นะห <c oughs> ลังจากนั้น <c oughs> เราก็ต้องเข้ามาสู่เรื่องของฐานและสิงานนี้ <c oughs> นะ <c oughs> มาดูนะฐ <c oughs> านในวิสณานที่ห้ <c oughs> <c oughs> ที่ในหนังสือหลักสูตร หน้า25่สกี้นะคะนำพระบาลีนำพระบาลีมาลงนะสันทีเอกันชาพระวังคังวะวาัชนะังปัญจได้ยกันเวโวโชวชตา,าตาคานเวติจุตีติปัญจวีสตินะคะดีนะ ก็มาแปลว่าสันที่นี่มันแปลเป็นปฏิสนธินะเอกาหนึ่งปฏิสนธิฐานมีหนึ่งฐานนะหนึ่งนะหนึ่งนี้คือหนึ่งฐานนะปฏิสนธิฐานมีหนึ่งฐานฉากพกะวังคังะวังะวังคาฐานนีะวังคาฐานนะผวังคาฐานมีหกฐานลววาวาชนังอาชนะ อาวชนะมีสองฐานอาวชนะเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูว่าจิตที่ทําหน้าที่อานะามีสองฐานได้ยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะคะอาชนะนะดูให้ดีนะจิตดวงนี้กับจิตดวงนี้ทําหน้าที่อานะดูให้ดีนะตอนนี้กําลังพูดถึงตรงนี้นะ